สวัสดีครับ เมื่อเราคำนวณหาค่า เค พี และ ที ไอ ได้แล้วนะครับ จากนั้นเราจะไปนำไปเขียนในโปรแกรม LTspice กับโปรแกรม MATLAB นะครับ เพื่อทดลองการทำงานนะครับ ซึ่งเราได้ค่า เค พี อยู่ที่ หนึ่งจุดสามห้าสองหนึ่ง นะครับ แล้วก็ ที ไอ อยู่ที่ เก้าสิบสองจุดสี่สี่ millisec นะครับ เราจะเริ่มที่โปรแกรม LTspice ก่อนนะครับ ซึ่งผมได้ทำการเขียนมาแล้วนะครับ ผมก็จะ Open ไฟล์ขึ้นมานะครับ ตัวนี้นะครับ โปรแกรมที่ผมทำการเขียนขึ้นมาแล้วนะครับ ส่วนนี้นะครับ ส่วนแรกก็คือจะเป็นส่วนของการรับค่าสัญญาณ feedback นะครับ มาจากความเร็วของมอเตอร์ หรือมาจาก op amp เจ็ดสี่หนึ่ง ตัวนี้นะครับ มาเข้าตัวนี้ครับ แล้วก็มาเปรียบเทียบค่ากับค่า input ค่า input ของเราครับ ที่เราตั้งไว้ จากนั้นก็มาเข้าวงจร พี ไอ นะครับ ซึ่งเราคำนวณได้เมื่อกี้ก็คือ เค พี เท่ากับ หนึ่งจุดสามห้าสองหนึ่ง ครับ ผมก็เอา เค พี นะครับ ก็หาได้จาก อาร์ เอฟ หนึ่ง ส่วนด้วย อาร์ ไอ นะครับ ก็จะได้ หนึ่งจุดสามห้า นะครับ ค่า ที ไอ นะครับ หาได้จาก ซี เอฟ หนึ่ง คูณกับ อาร์ ไอ หนึ่ง นะครับ ก็คือเอา เก้าสิบสาม ไมโครฟารัดนะครับ มาคูณกับ หนึ่ง เค นะครับ ก็จะได้ เก้าสิบสาม millisec แล้วก็ ที เอ็น หาได้จาก ซี เอฟ หนึ่ง คูณกับ อาร์ เอฟ หนึ่ง ครับ ก็จะได้ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า millisec นะครับ ต่อไปนะครับ ก็เป็นส่วนของวงจร ที ดี นะครับ หรือว่าคือ T ของคอมพิวเตอร์นะครับ หรือบอร์ดไดพวกไดมอเตอร์นะครับ พวกกรองความถี่นะครับ ซึ่งตัวนี้กำหนดไว้ที่ ห้า millisec นะครับ นี่นะครับกำหนดไว้ ห้า millisec ห้า millisec ก็หาได้จากครับ อ่า ซี เอฟ สอง คูณกับ อาร์ ไอ สอง ครับ ก็คือ ห้า เค คูณกับ หนึ่ง ไมโครฟารัดนะครับ ก็จะได้เป็น ห้า millisec นะครับ ต่อมาก็เป็น ที หนึ่ง ครับ ที หนึ่ง ของมอเตอร์นะครับ ก็หาได้จาก อาร์ เอฟ สาม ครับ คูณกับ อาร์ ไอ สาม ครับ ก็คือ หนึ่ง ไมโครฟารัดคูณกับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เค นะครับ จากนั้นก็มาเป็น ที สอง ครับ ที สอง ก็ สามสิบ millisec นะครับ ก็หาได้จาก ซี เอฟ สี่ นะครับ คูณกับ อาร์ ไอ สี่ นะครับ ซึ่งตัวนี้ในโปรแกรม LTspice จะไม่มี op amp เบอร์ เจ็ดสี่หนึ่ง ครับ ต้องทำการ add ก่อนครับ ซึ่งผมจะอธิบายวิธีการ add นะครับ วิธีการ add เราต้องไปโหลดโมเดลมาก่อนครับ โมเดลของ แอล ที เจ็ดสี่หนึ่ง ครับ เราก็เข้าไปที่ Google Chrome ครับ แล้วก็ แอล เอ็ม เจ็ดสี่หนึ่ง ครับ ก็จะมา LTspice Model Download ครับ แล้วก็มาหน้านี้ครับ จากนั้นก็ดาวน์โหลดตัวนี้มาครับ โมเดลตัวนี้มา ครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ก็จะได้ไฟล์นี้ขึ้นมานะครับ เป็น snom สองหนึ่งหนึ่ง นะครับ จากนั้นก็ทำการแตกไฟล์นะครับ เมื่อแตกไฟล์แล้วก็จะได้ไฟล์นี้ขึ้นมาครับ ก็จะมีอยู่ สอง ไฟล์นะครับ ก็คือ แอล เอ็ม เจ็ดสี่หนึ่ง ดอท เอ็ม โอ ดี นะครับ เมื่อเราดาวน์โหลดมานะครับ เราก็มาทำการ include นะครับ โดยพิมพ์ include นะครับ แล้วก็ตามด้วยที่อยู่ไฟล์ที่เราเก็บไว้นะครับ ซึ่งวิธี include นะครับ ก็มาที่ Spice Derivative นะครับก็คลิกไปแล้วก็พิมพ์ include นะครับ แล้วก็ copy ที่อยู่ไฟล์มาวางครับ ตัวนี้นะครับเป็นแหล่งจ่ายไฟเลี้ยงของ op amp นะครับ ซึ่ง op amp ต้องต่อไฟเลี้ยงนะครับ ตัวนี้ก็ input นะครับ ซึ่งตัวนี้ผมจะเปลี่ยน input ใหม่นะครับ เป็นแบบพันนะครับ ผมจะกำหนดเวลานะครับเป็น ศูนย์จุดห้า แล้วก็ time สองนะครับ แล้วก็แรงแรงจ่ายเป็น ห้า นะครับ ก็คือให้ on ที่ ห้า โวลต์ครับ เราจะไม่ควบคุมที่ สิบ โวลต์ครับ จากนั้นนะครับก็มาตั้งค่า simulation นะครับ ซึ่งตัวนี้ผมตั้งเป็น stop time ที่ หนึ่ง sec นะครับ แล้วก็ skip initial operating point solution นะครับ จากนั้นก็ทำการ run นะครับ มาที่ input ครับ ก็จะเห็นสัญญาณออกมาแบบนี้นะครับ ออกมา input ของเราก็คือ ห้า โวลต์ครับ เมื่อกี้เป็น step ครับ เส้นสีเขียวก็คือ output ของเรานะครับ ที่ได้จาก op amp ตัวนี้นะครับ ตัวสุดท้ายก็คือ output ต่อไปเราจะไปเขียนใน MATLAB นะครับ ก็มาที่โปรแกรม MATLAB ครับ ก็มาที่ Simulink ครับ ซึ่งโปรแกรมผมได้เขียนไว้นะครับ ผมก็มาเปิดไฟล์เก่านะครับ เป็นชื่อว่า PI-Control ครับ ก็จะได้หน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ ส่วนแรกนะครับก็คือ input นะครับ โดยจะใช้เป็น unit step นะครับ ซึ่งกำหนด initial value นะครับ อยู่ที่ ศูนย์ แล้วก็ final อยู่ที่ หนึ่ง ครับ ตัวนี้นะครับบล็อกแรกก็จะเป็นบล็อกของ PI-Control นะครับ ข้างบนก็จะเป็น เค พี นะครับ ซึ่งเราได้จากการคำนวณครับ เป็น หนึ่งจุดสามห้าสองหนึ่ง ครับ ส่วนล่างก็เป็น ที ไอ นะครับ เป็น เก้าสิบสองจุดสี่สี่ millisec นะครับ จากนั้นก็มา sum กันนะครับ ผลบวก ตัวนี้นะครับก็เป็นบล็อก transfer function ของ ดี ซี motor นะครับ ส่วนแรกนะครับก็คือ ที ดี ที ดี ก็คือ T ของ board drive นะครับ ซึ่งกำหนดไว้ที่ ห้า millisec นะครับ แล้วก็ ที หนึ่ง นะครับกำหนดไว้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า millisec นะครับ แล้วก็ ที สอง สามสิบ millisec ครับ จากนั้นก็รับสัญญาณ feedback นะครับ มาลบกับสัญญาณ input ครับ เพื่อเปรียบเทียบค่ากันนะครับ เพื่อลดค่า error ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น scope นะครับ ซึ่งมีอยู่สอง อ่า สอง input นะครับ กราฟของ Sim ในโปรแกรม MATLAB ก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบค่ากันนะครับ ระหว่างของ MATLAB กับของ LTspice นะครับ ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกราฟการเปรียบเทียบนะครับของค่า output ที่ออกมาครับระหว่างโปรแกรม MATLAB กับโปรแกรม LTspice นะครับ ซึ่งค่า output ที่ออกมาครับมีความใกล้เคียงกันมากครับ สังเกตได้จาก ที อาร์ นะครับ ที อาร์ ก็คือ time rise นะครับ ซึ่งจะวัดที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ประมาณ ศูนย์จุดสอง sec นะครับ แล้วก็ของ LTspice ก็อยู่ประมาณ ศูนย์จุดสอง sec เหมือนกันครับ แล้วก็ ที เอส นะครับ หรือ T setting นะครับ ก็อยู่ประมาณ ศูนย์จุดสี่ นะครับ ของ แอล ที ก็อยู่ประมาณ ศูนย์จุดสี่ นะครับ ซึ่งมีความใกล้เคียงกันมากครับ ครับสำหรับการเขียน Simulation ในโปรแกรม LTspice กับโปรแกรม MATLAB ครับ ก็มีประมาณนี้ครับผม ขอบคุณครับ